คอนโดพร้อมอยู่ติด BTS โพนิมิตแบบ0 เมตร เดินทางสะดวกเพียง 15 นาทีถึงสาทรเชื่อมต่อเมืองได้ง่ายในทุกวัน
และที่นี่คือ QUINTARA MHy'DEN PHO NIMIT ครับ ตอนนี้โครงการเปิดห้องตัวอย่างบนตึกจริง พร้อมอวดความว้าวของวิวจริงให้โลกรู้กันแล้วนะครับ เริ่มต้นด้วยห้องนี้เลยกับ Studio วิวเมืองหน้ากว้าง ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2.59 ล้านบาท มีครบทุกฟังก์ชันที่คนเมืองต้องการ เหมาะกับหนุ่มสาว First Jobber หรือกลุ่มคนที่มองหาคอนโดเพื่อการลงทุนปล่อยเช่า ห้องนี้รับรองว่าคุ้ม
ต่อด้วยห้องห้องนี้กับ one bed 29 ตารางเมตรชั้นสูง ได้วิวเมืองสวยๆ แบบที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน การันตีความแจ่มเจิดรัดกว่าใครในย่าน ให้คุณดื่มด่ำกับบรรยากาศฟิน ๆ ได้ทุกวัน พร้อมการจัดสรรฟังก์ชันที่แยกโซนชัดเจน ได้ Open Space เป็น Living ผสมผสาน kitchen ขนาดใหญ่ ให้ความโปร่งโล่งอยู่สบาย พร้อมห้องนอนกั้นแยกส่วนเสริมความเป็นส่วนตัวได้ดีเยี่ยม
พามาชมห้อง one bed อีกห้องที่น่าสนใจไม่น้อยกับ one bed 32 ตารางเมตร จุดเด่นของห้อง type นี้นะครับคือเห็นวิวแม่น้ำอย่างเต็มตา พร้อมการแบ่งสัดส่วนฟังก์ชันการใช้งานได้เป็นอย่างดี ทั้งห้องนอนและ living ที่นั่งมองนอนดูวิวแม่น้ำฟินๆกันได้ทุกวันไปเลยครับ
และพิเศษสุดๆ กับ one bed หน้ากว้างจุใจไซส์ใหญ่แบบฟินเวอร์ที่ 34 ตารางเมตร ได้ครัวแยกติดระเบียงทั้ง Living และ Bedroom ก็ใหญ่มากเวอร์ ใครเห็นจะต้องกรีดร้องกับห้องนี้กันอย่างแน่นอนค่ะ
และที่นี่คือที่สุดของความลงตัวที่ชีวิตคนเมืองมองหาเหมาะกับทั้งวัยทำงานและกลุ่มครอบครัว เพราะนอกจากจะใกล้แหล่งงานโซนสาทรสีลมแล้วนะครับ ยังใกล้โรงเรียนชั้นนำอย่างอัสสัมชัญบางรัก กรุงเทพคริสเตียน หรือแม้แต่จุฬาก็สามารถเดินทางไปได้อย่างสะดวกมากๆครับ
และถ้าคุณต้องการใช้บริการทางการแพทย์ อยู่ที่นี่ก็อุ่นใจเพราะใกล้มือคุณหมอ ทั้งโรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรี เลิศศิลป์ BNH และตากสินก็อยู่ใกล้เพียงแค่ไม่กี่นาที และถ้าอยากจะช้อปปิ้งแล้วก็แค่ 10 นาทีก็ถึงไอคอนสยามแล้วค่ะ
ที่นี่มาพร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางที่เปิดรับวิวเมืองวิวแม่น้ำงดงามตระการตาถึง 360 องศา มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำ co-working space และสวนพักผ่อนที่ให้ความเป็นส่วนตัวและความสงบใจกลางเมือง
ชีวิตดีๆ ที่คุณเลือกได้กับคอนโดคุณภาพติดรถไฟฟ้า ใช้ชีวิตในเมืองได้อย่างสะดวกสบายในราคาที่เอื้อมถึง
เริ่มเพียง 2.59 ล้านบาท พร้อมส่วนลดสูงสุดเกือบล้าน
ห้ามพลาดโอกาสทองกับการได้ครอบครองที่นี่ ที่ควินทาราไมเดนโพนิมิตค่ะ
ควินทาราไมเดนโพนิมิตครับ